รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ บริษัทด็อกเตอร์วาไรตี้จำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแดดจ้าเป็นวันที่สวยงามจริงๆนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันในวันพิเศษพิเศษนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่ไรมีนัดกันทุกทีนะครับกับผมวันภูนาถคุณผลินและรายการตามฝันครับทางช่อง 5 แบบนี้นะครับตอนนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับคือ Manly Beach นั่นเองนะครับก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่โด่งดังอีกหนึ่งแห่งเดี๋ยวผมไปตามหาเจ้าของความฝันของเราวันนี้และเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกับคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆทุกๆคนด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูเพื่อนของเราที่ซิดนีย์วันนี้ครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะนั่งอยู่กับน้องแล้วนะครับซึ่งเราจะมาตามฝันของน้องสุดหล่อของเราคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นให้เขาแนะนำตัวสักหน่อยดีกว่ากับคุณผู้ชมนะครับ
หนูชื่อจิ้นครับ
ครับ
แล้วมาอยู่ที่นี่5 ปีแล้วครับ ตั้งแต่5 ขวบครับและตอนนี้10
ครับผม
ขวบแล้วครับ
ก็มาอยู่ที่นี่5 ปีตั้งแต่5 ขวบนะฮะตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วครับน้องจิ้น
ป.4 ครับ
ป.4 นะครับน้องจิ้นอยู่ที่นี่กับทั้งครอบครัวเลย
ใช่พ่อแม่
กลับเมืองไทยบ่อยไหมฮะ
ทุกปีครับ
ทุกปีเลยนะครับแต่ปีนี้ยังไม่ได้กลับใช่ไหม
ยังครับ
งั้นเราก็เลยมาหาน้องจิ้นถึงที่นี่เลยอยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียกันนะครับแล้วน้องจิ้นมีความฝันอยากเป็นอะไรครับโตขึ้น
อยากเป็นนักธุรกิจครับ
อยากเป็นนักธุรกิจนะฮะคุณผู้ชมทำไมล่ะครับ
พวกเขาเรียบร้อยแล้วเขาก็สามารถทำอะไรได้เยอะแล้วก็รวยด้วยแล้วก็อะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ได้ใส่ชุดหล่อๆเท่ๆแล้วก็ได้ทำงานหลายอย่างประสบความเยอะครับ
โอ้อยากใส่ชุดหล่อๆเท่ๆ ประสบการณ์เยอะด้วยเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือความฝันของน้องจิ้นคนนี้นะครับก่อนที่เราจะไปตามฝันกันแอบถามอีกสักนิดละกันนะครับว่ากลับเมืองไทยอยู่หลายๆครั้งมาอยู่ที่นี่สัก5 ปีแล้วชอบประเทศนี้ตรงไหนครับ
ชอบที่อากาศดีแล้วก็ได้ทำอะไรหลายอย่างแล้วก็ได้เรียนสิ่งใหม่ๆครับ
ครับผมอย่างเช่นทำหลายๆอย่างเช่น
ภาษาอังกฤษครับ
อืม
ได้เที่ยววิวใหม่ครับก็คือื
อ ม
นี้ แล้วก็ได้ รู้จักคนใหม่ๆที่โรงเรียนเพื่อน
อืม ครับผม
แล้วก็ ก็แค่นั้นนะครับ
ครับผมอ่ะให้น้องจิ้นพูดภาษาอังกฤษทักทายเพื่อนๆหน่อย
So hi, today I will be showing you what my dream is and help me with my courage to build my dream and become นักธุรกิจครับ แล้วก็ thank you ที่มาชมรายการครับ
โอเคฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราให้กำลังใจนะครับน้องจิ้นแล้วก็ตามความฝันของน้องจิ้นกับการเป็นนักธุรกิจกัน ซึ่งขอบอกนะฮะว่าอยากเป็นนักธุรกิจทั้งที เราก็ต้องจัดหนักจัดใหญ่ครับ เราจะพาไปถึง Head Office ของบริษัท Blackmore ประเทศออสเตรเลีย กับน้องจิ้นและตามฝันวันนี้นะครับ อย่าพลาดเดี๋ยวไปด้วยกันครับ น้องเขาบอกว่าอยากใส่สูทดำหล่อๆครับอันเลยใส่กางเกงแดงมาเลยนะฮะวันนี้ ไม่รู้จะมีอะไรวิ่งมาขวิดไหม เราจะมาดูร้านไอติมดีกว่า จริงๆไม่ได้เดินมาร้านไอติมนะฮะ น้องจิ้นจะเดินตามสาวใส่บิกินี่ต่างหาก อ่ะ ไปเติมท็อปปิ้งเลยอยากใส่อันไหนก็ใส่ได้ โหยลมเย็นนะเนี่ย เขาบอกว่าอุ่นนะทำไมมันเย็นอย่างเงี้ยนี่ผมมีฮูดงี้นะคุณผู้ชมมันยังหนาวเลยเงี้ย แล้วปกติแล้วอยู่ในซิดนีย์ที่ออสเตรเลียวันว่างๆเราเที่ยวที่ไหนครับชอบไปเที่ยวที่ไหนใน
ชอบไปเที่ยวที่ Darling Harbour ครับ
Dolly Harbour
Darling
อ๋อ Darling Harbour ทำไมที่นั่นมันมีอะไรครับ
วิวสวยด้วยครับ มีทะเลด้วย
อืม
ก็แค่ไปที่นั่นเวลาโกรธใครก็ไปนั่งคนเดียว เดินมันใกล้กับบ้านเลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
ก็ใกล้ QVB ก็แค่เดินลงเดินลงนั่นแล้วก็
นิดนึงก็ถึงแล้ว แล้วเวลาโกรธใครไปนั่งที่นั่นคนเดียวแล้วปกติโกรธใครอ่ะ
อ่าพ่อหรือว่าแม่ครับ ทะเลาะกัน
อ๋อเหรอจริงเหรอโกรธพ่อโกรธแม่เหรอ
หรือว่าไม่งั้นพ่อกับแม่ก็ทะเลาะกัน แล้วจริงก็
อืม
ไม่อยากให้เขาทะเลาะกันจริงก็ออกไป
อ๋อเราก็เดินหนีออกมาข้างนอกเลยไม่อยากเห็นเขาทะเลาะกัน
อืม
สนับสนุนโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
ในช่วงที่2นะครับของรายการตามฝันของเรานะครับยังอยู่กับอันครับแล้วก็น้องจิ้นนะครับวันนี้นะฮะความฝันของน้องจิ้นครับโตขึ้นอยากเป็นนักธุรกิจ แต่ทำไมฉันทำท่าเหมือนเป็นยอดมนุษย์นะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพามาพบกับผู้บริหารระดับสูงครับขององค์กรระดับโลกนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนั่นก็คือ Blackmore นั่นเองนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่หรือจะเรียกกันว่า Blackmore Campus ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในนะครับยิ่งใหญ่แค่ไหนแล้วเขาอยู่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติแบบนี้เลยน้องจิ้นพร้อมไหม
พร้อมครับ
โอเคถ้าพร้อมเดี๋ยวเตรียมตัวเลยดูนี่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 เป็นตัวอย่างของนักธุรกิจ นี่เห็นไหม แบบนี้นะฮะเขาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับเพราะว่าแบรนด์ของเขา Blackmore นะฮะก็เน้นเรื่องของความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วน้องจิ้นลองดูนี่ เขาเขียนว่า Blackmore Herb เห็นไหม Memorial Herb Garden
Memorial Blackmore Memorial Herb Garden
ใช่ไหม ใช่แสดงว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเขาปลูกนะครับพวกแบบสมุนไพรผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่มาจากธรรมชาติแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเรามาเข้าไปเลยดีกว่า เดี๋ยวแอบช้อปปิ้งด้วยนี่คือสำนักงานใหญ่นะครับ ของ Blackmore โอ นี่ครับเขารวบรวมนะครับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเลยของ Blackmore ไว้อยู่ที่นี่นะครับ Original ต้นตำรับของแท้มาเรือนเยือนถึงถิ่นกันเลยนะฮะมีอะไรยังไงบ้างหลายคนคุ้นเคยครับเพราะว่าทานกันเป็นประจำเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับเดี๋ยวต้องซื้อกลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่สักหน่อย อันนี้ ยังไม่ถึงพี่ยังไม่ถึงนะนี่สำหรับผู้ชายอายุ50ขึ้นยังไม่ถึง ไม่น่าว่าทำไมมืดๆลืมถอดแว่น
Oh, and so who are you? Have you got some family here?
Not family, but the people who I know.
Oh, fantastic. Oh, are you running on Sunday? Walking?
Oh yeah.
Okay.
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะฮะอ่านพาน้องจิ้นนะครับมานั่งอยู่กับผู้บริหารนะครับของทาง Blackmore แล้วนะครับ เพราะว่าน้องจิ้นบอกว่าอยากเป็นนักธุรกิจระดับโลกนะครับ เราพามาที่บริษัทระดับโลก ผลิตภัณฑ์ระดับโลก และตอนนี้อยู่กับผู้บริหารระดับโลกคนนี้นะครับ Miss Pam Stone นั่นเองนะครับ ซึ่งเธอเป็น Director of Education ของ Blackmore นะครับ
When they're only halfway up, they were neither up or down.
คงต้องถามก่อนเลยนะฮะ ให้ได้แนะนำให้เรารู้จักกันมากขึ้นนะครับว่า Blackmore มีประวัติของความประสบความสำเร็จเป็นแบรนด์ระดับโลกขึ้นมาได้ยังไงนะครับ Could you please share us the success story of Blackmores?
Yes. Blackmores is an Australian company which has been around for 80 years. And Blackmores is a company that is based on top quality ingredients and products. So Blackmores is very proud of the quality of our product, and it is backed by a passion for natural health on their quality, their effectiveness, and backed by education as well.
I heard you've mentioned a lot about the word called naturopath.
Naturopath, Yes.
right? Could you please explain us more about this words, this term?
A naturopath trains in how to use natural medicine to prevent and treat illness and maintain good health. So a naturopath believes in choosing natural remedies to restore well-being. We believe that the body has an inbuilt healing ability, and we can support that with good diet, with exercise, and the right sort of supplements to help the body to heal itself and to stay healthy.
Okay, now we're going to back to what he's dreaming, grow up to be a very successful businessman. So, is there any advice like how to become successful in doing the business or executive?
Yes, so to be successful and to achieve your dreams and your visions, you need good health, must have good health. It's very important to have balance in your life.
Do I need good health and do I need to be good at learning all subjects to be like to achieve what I really want to be? Like, do I need everything correct and
Yes, you do. Certainly you need good health. Good health will give you the energy that you need to reach your goals and achieve what you need. And good health will also give you the clear thinking that you need and the brain power so that you can, again, learn what you need to learn and achieve that and have a successful career.
เอาละครับ นี่แหละฮะ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามฝันกันต่อนะครับในช่วงหน้านะฮะสำหรับวันนี้นะครับกับการตามฝันการเป็นนักธุรกิจระดับโลกของน้องจิ้น และแน่นอนผมมั่นใจว่าไม่ใช่แค่น้องจิ้น ยังมีน้องๆอีกหลายคนที่ก็ฝันแบบนี้เช่นกันครับ วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า Exclusive ที่สุดนะครับเขาจะพาเราทัวร์ Blackmore สาขาใหญ่ ไปดูทุกๆ ขั้นตอนการผลิตกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรายการตามฝันนะครับกับน้องจิ้นอั๋นและคุณผู้ชมเท่านั้น
สนับสนุนโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า Exclusive ที่สุดนะครับถือว่าพิเศษที่สุดฮะเขาจะพาเราทัวร์ Blackmore สาขาใหญ่ ไปดูทุกๆ ขั้นตอนการผลิต ถือเป็นโอกาสพิเศษ ซึ่งปกติแล้วไม่เปิดให้ดูที่ไหนมาก่อน แต่ว่าวันนี้ครับสำหรับรายการตามฝันนะครับกับน้องจิ้นอั๋นและคุณผู้ชมเท่านั้นตามไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ อย่าพลาดอย่าพลาด อันนี้เป็นอะไรครับน้องจิ้นบอกคุณผู้ชมหน่อยบอก
อ๋ออันนี้เป็นร้านแรกของ Blackmore แล้วนี่ก็สมัยเก่าๆครับ
Product ตอนเริ่มต้นนี่คือผลิตภัณฑ์แรก ๆ เลยตั้งแต่ก่อตั้งเลยนะฮะ ก็เนี่ยแหละฮะเขาให้ดูนะครับสำหรับวิธีบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้รับมาตรฐานนะครับระดับโลกแล้วก็จากทางออสเตรเลียด้วยนะฮะก็เหมือนกับของไทยมีอย.มีมาตรฐานอุตสาหกรรมมีอะไรต่างๆ ของที่นี่เขาก็ผ่านกันหมดเลย แล้วก็เขาผลิตจากหลายๆที่นะครับแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยมาจากที่ต่างๆ ซึ่งได้มาตรฐานของ Blackmore เขาหามาทั่วโลกเลยที่ดีที่สุด แล้วก็นำมาผลิตในที่ต่างๆ ของประเทศออสเตรเลียไม่ว่าจะเป็นเมลเบิร์นเพิร์ธซิดนีย์อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มาบรรจุลงภาชนะบรรจุภัณฑ์ที่นี่ในส่วนนี้ที่เราเห็นกันอยู่นี่คือโรงงานใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปกันต่อนะ ที่เห็นนี่นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสต็อกนะฮะซึ่งเสร็จสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วเขาติดทำทุกอย่างเป็นระบบบาร์โค้ดหมดเลย เพราะฉะนั้นการจัดส่งการจัดเก็บผลิตภัณฑ์ของเขานี่รับรองว่า 99.99% ถูกต้องทั้งหมดตั้งแต่การคัดแยกการบรรจุมาทั้งหมดนะฮะก็มีอุปกรณ์พิเศษหมดเลย ทันสมัยที่สุดแล้วควบคุมอุณหภูมินะครับไม่มีเกิน 25 องศา เพื่อที่จะรักษามาตรฐานของผลิตภัณฑ์
พี่อ่านทำอะไรอะครับ
นี่เขาทำ QC หรือว่า Quality Control เขามานั่งตรวจดูเลยว่าแต่ละขวดแต่ละขวดเนี่ยเป็นยังไงบ้างได้มาตรฐานหรือเปล่า นอกเหนือจากมาตรฐานในการผลิตแล้ว ก็มีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจอีกทีหนึ่ง คุณผู้ชมนี่เข้ามาตะลุยออฟฟิศเขาเลยนะ เห็นทุกส่วนจริงๆ แล้วเดี๋ยวจะไปคุยกับผู้บริหารกันต่อละครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราไปเห็นนะฮะ เดินทั่วเลยออฟฟิศของ Blackmore Campus นะครับ แวะกลับมานะครับ ตอนนี้เราได้รับเกียรติเหลือเกินครับ กับท่านผู้บริหารระดับสูงระดับ CEO เลยนะฮะ Miss Christine Holgate นะครับ Hi, nice to meet you and thank you for your time.
Hi. Thank you for coming.
เอาละฮะ เดี๋ยวให้น้องจินได้ถามอะไรสักนิดนึงดีกว่า Do you have any question to ask? Okay.
What happens if like a few spills, like if a bottle cracks, what happens?
Well, it's really important that if anything breaks or spills on the floor, which is very, very difficult to do, but if it does happen, it has to be cleaned up immediately. And in fact, actually, it almost has to be hoovered up. So it's a very, very safe and clean environment. And then everything that's been on the floor has to be destroyed and burnt.
Can I ask, have you got any special advice for being like a really good and successful businessman?
I think from where you are today to how to get there, I think my first piece of advice would be you probably have to work really hard at school. And I hate saying that to young people because they never want to hear that, but if you work really, really hard, the second piece of advice I'd give you is reading and reading and learning, because the more that you can read about other leaders and learn what they've done, then you'll be able to collect your own thoughts about what type of leader you want to be and learn from other people. And then the third thing is...
Okay, last but not least, could you please share us your vision or Blackmores' vision to the Thai people who's been watching us right now?
I guess our vision is that we become the #1 brand. We've been voted the most trusted brand for the last, I think, 6-7 years on the run in Thailand. And our hope and desire would be that we could be that for the next 10 years and that we can continue to serve the people of Thailand and help them with their health needs. But it is a very special place for Blackmores. It was the first place Blackmores went to out of Australia.
Really?
Yeah.
Thailand is the first place?
Thailand, yeah.
Wow, that's impressive.
Guess it's the closest to Australia.
ว้าว โอเค วันนี้ได้เรื่องดีๆเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ได้นั่งใกล้ชิดกับผู้หญิงเก่งคนนี้นะฮะ แล้วก็น้องจิ้นก็ได้ถามคำถามที่ตัวเองอยากถามได้คำตอบได้คำแนะนำดีๆมามากมายนะครับ Thank you very much.
Very nice to meet you. See you Sunday.
Nice to meet you. สวัสดีครับ วันนี้นะครับหวังว่าคงจะได้ความรู้แล้วก็สนุกสนานไปพร้อม ๆ กันกับรายการตามฝันนะครับ ติดตามเจอกันได้ทางช่อง 5 เวลาดีๆ ตอนเช้าๆ แบบนี้ในทุกวันนักขัตฤกษ์นะครับก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปตทพลังที่ยั่งยืน SCB นะครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับรวมถึงการบินไทย บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะครับและแน่นอน Blackmore นะครับรวมถึงขอบคุณน้องจิ้นด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับเราทั้งวันเลยนะครับแล้วก็ติดตามกันสำหรับรายการตามฝันนะครับวันนี้ผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับมีทุนการศึกษามอบไปกับน้องจิ้นด้วย วันนี้ทั้งอั๋นและน้องจิ้นลาคุณผู้ชมไปพร้อม ๆ กันนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
เราพากันมาที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียครับแล้วโหบรรยากาศวันนี้สนุกสนานแล้วก็เต็มไปด้วยสีสันแล้วก็พลังงานเยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าวันนี้ฮะเป็นวันสำคัญของเมืองนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีกิจกรรมใหญ่ที่คนทั้งเมืองมารวมตัวกันนะครับ เพื่อที่จะมาวิ่งมาราธอนกัน นั่นก็คือกิจกรรม Blackmore Running Festival นั่นเอง สวัสดีครับ
อ้าวพี่อัน
สวัสดีครับ นี่โอ้โหตายแล้วก้มลงไปได้ขนาดนั้น ถามน้องจิ้นหน่อยดีกว่า หลังจากคุยกันมาจนถึงตอนนี้แล้ว ยังอยากเป็นนักธุรกิจระดับโลกอยู่ไหมครับ
อยากเป็นครับ
แล้วถามว่าอยากเป็นต้องทำยังไงครับ วันนี้คุยกับหลายคนเลย
ต้องเรียนเก่งๆ ต้องอ่านหนังสือ ต้อง healthy ก็คือสุข
สุขภาพดี
แล้วก็
ต้องขยันต้องไม่ขี้เกียจนั่นเองนะฮะอ่ะทำกันให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องจิ้นด้วยนะครับ อีกหน่อยเราอาจจะต้องกลับมาที่นี่ หรือว่าที่บริษัทใหญ่ๆสักแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นลุงอั๋นนะฮะมาขอสัมภาษณ์น้องจิ้น ถึงเคล็ดลับความสำเร็จก็เป็นไปได้นะครับ